ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมสืบสานประเพณีอันงดงาม งานตักบาตรเทโวโรหณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดคูเมือง หนองสะแก ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองขาย่าง จังหวัดอุทัยธานี ในวันพฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
ตั้งแต่ยุคสมัยปู่ย่าตายายเล่าขานกันมา
ภายในงานจะมีพุทธศาสนิกชนพร้อมใจถือข้าวสารอาหารแห้งและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ตามประเพณีอันงดงามสะท้อนภาพแห่งศรัทธาและความร่วมมือร่วมใจของชาวพุทธขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมทำบุญใหญ่ได้บุญกุศลพร้อมกันทั้งครอบครัวทั้งยังเป็นโอกาสสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตร่วมสร้างความสามัคคีในชุมชน
ศูนย์รวมจิตใจ คือหลวงพ่อสดท่านสร้างวัดคู่เมืองเอาไว้เพื่อสาธุชนใกล้ ไกล ได้มากราบไหว้ บูชา
อย่าพลาดงานตักบาตรเทโวโรหณะวัดคูเมืองหนองสะแกตำบลหนองไผ่อำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีมาร่วมเป็นหนึ่งในพลังศรัทธาแห่งบุญเพื่อความสุขสงบแห่งชีวิต
ชื่อหลวงพ่อเปียกกิติสาโรคือฉายา วาจาศักดิ์สิทธิ์มีเมตตา ลูกศิษย์ศรัทธาองค์พระอาจารย์